การสร้างหนังสือส่งออก บทบาทสารบรรณกลาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เป็นหนังสือภายนอก หรือหนังสือครุฑ โดยดำเนินการดังนี้ คลิกการสร้างหนังสือ สร้างหนังสือส่งออก ปีพศระบบขึ้นให้อัตโนมัติ หากเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไม่ส่งฉบับจริงให้เลือกอักษร อี สีแดง รูปแบบเลขที่หนังสือ พิมพ์ตามที่ปรากฏในหนังสือ ตัวเลขหนังสือให้เว้นไว้ ระบบจะรันให้อัตโนมัติ ลงวันที่ที่ต้องการ รูปแบบ เลือกหนังสือทั่วไป จากระบบขึ้นให้อัตโนมัติ ถึง คลิกแว่นขยายสีเหลือง เลือกหน่วยงานที่ต้องการจัดส่งหนังสือ หากไม่มี ใช้หน่วยงานอื่นๆ และค้น คลิกตกลง เรื่อง เรื่องตามที่ปรากฏในหนังสือ หมวดหมู่หนังสือ เลือก หนังสือครุฑ สิ่งที่ส่งมาด้วย หากมีให้บันทึก เนื้อหารายละเอียดของหนังสือปรากฏในหนังสืออยู่แล้ว คำค้นใช้ชื่อเรื่องในคำค้น หมายเหตุ หากมีให้ระบุ ผู้รับผิดชอบหนังสือระบบขึ้นให้อัตโนมัติ ผู้ลงนาม เลือกผู้ลงนามตามที่ปรากฏในหนังสือ ตรวจสอบความถูกต้อง คลิกเครื่องหมายสีเขียว เพื่อจัดเก็บหนังสือ หน้าจอขึ้นอัตโนมัติ คลิกออกเลขที่หนังสือ เลือกเล่มทะเบียน สมุดทะเบียนส่ง ตกลง หากจองเลขไว้ให้ใช้ ใช้เลขจอง เลือกวันที่ที่จองเลขไว้ ดำเนินการต่อ ระบบขึ้นเลขให้อัตโนมัติ เจ้าหน้าที่ดำเนินการบันทึกเลขลงในหนังสือฉบับจริง ปิดหน้าจอ หากหนังสือมีไฟล์ที่ต้องแนบ ให้เลือก ไฟล์แนบ เลือกไฟล์ แนบไฟล์หนังสือที่ต้องการ ตกลง เลือกโอเค หากหน่วยงานที่จะส่งหนังสือ ใช้ระบบเดียวกันกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ให้คลิกส่งหนังสือ หากหน่วยงานปลายทางไม่ได้ใช้ สามารถปิดหน้าจอได้เลย